สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สันเขื่อนนะครับ สันเขื่อนภูมิพล นะใหญ่มากนะครับ เพิ่งจะเห็น ของจริงนะครับ สถานที่จริงนะครับ เป็นครั้งแรก นี่เขื่อนภูมิพล เขื่อนภูมิพลนะเดี๋ยวเราดูสันเขื่อนว่าสูงขนาดไหน โอ้เขื่อนภูมิพล พลังน้ำพลังชีวิต เป็นเขื่อนที่ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ เป็นเขื่อนที่มีประโยชน์มาก ผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะ มีแพด้วย โอ้ฝั่งนี้สูง ดูครับโอ้ เขื่อนภูมิพล ไปดูฝั่งเขื่อนบ้าง โอ้สวย น้ำมาจากไหนเนี่ยเยอะมาก ชมวิวนะครับ360องศา ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศานะครับ เผื่อใครยังไม่เคยมานะครับ ให้ชมความ งดงามนะครับ งดงาม นะ ความสวยงามของแม่น้ำ ใหญ่และสูงมากนะครับของจริงสูงกว่าในวิดีโอเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ ทุกคนได้ ลองมาดูนะครับมาชม ว้าว